นะครับ ก็เป็น เป็น อ่าวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยุคหลากหลายสมัยเลยนะครับ ของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ ออกในหลากหลาย วาระนะครับ ก็ถ้าถ้าอ่าเพราะว่าบางบางท่านอาจจะมองว่าเออนี่ตอนนี้อ่าอย่างอย่างมีท่านผู้ฟังบางท่านท่านก็อ่าท่านแหล่งข่าวท่านไปคุยกับท่านแหล่งข่าวมาก็บอกว่าทางศาลอาจจะไม่ได้เป็นคนจัดสร้างพยานอะไรต่างๆ เพราะที่ศาลจัดสร้างนะปัจจุบันก็อาจจะเป็นพยัญกระดาษที่มีตาประทับใช่ไหมครับที่แจกฟรีนะครับ ส่วนใครจะไปแจกสร้างเองหรือว่าอ่าใครจะไปสร้างที่ไหนอะไรคือไม่ใช่ของที่ศาลนะครับ ที่ศาลก็จะมีเป็นพยัญกระดาษที่แจกฟรีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แต่ของผมผมด้วยความเคารพนับถือและศรัทธานะครับ แต่ว่ายุคนี้เป็นเหมือนกับที่ที่ผมเคยนำลงทางอ่า เว็บไซต์นะครับ เป็นจิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่ส่งมอบผมผมคิดอย่างนี้นะครับ ว่าเออผมอ่าได้รับมอบมาจากอ่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อได้วิ่งลุยไฟได้รับมอบผ้ายันโฟโต้ฮูผ้ายันลุยไฟมาใช่ไหมครับหูสีและ อ่าท่านได้ เขียนอักขระลงบนผืนผ้ายันอาจับเก่งแปะท่านมีองค์ประทับองค์อากงท่านทำพิธีเสร็จแล้วมีการวิ่งลุยไฟนะครับ ให้ผูกเอวแล้วก็วิ่งลุยไฟหรือว่าผ้ายัน ในยุคต่างๆใช่ไหมครับบางทีเป็นผ้ายันผ้ามีตาประทับสามตามีกรีดลิ้นกัวจิกรีดลิ้นพ่นเลือดลงไปประทับตาใช่ไหมครับ ในการออกใช่ไหมฮะเราเราเป็นถ้าเรามองว่าเราเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมครับ เราก็ไม่กล้าไปออกหูเองแล้วมาให้อ่ามาทำเองใช่ไหมฮะเราก็ต้องอ่าได้รับการบัญชาการจากท่านอ่าองค์อากงผ่านทางอาจารย์เก่งแปะเสร็จแล้วอ่าเราก็เตรียมผ้าสี่เหลี่ยมให้เตรียมผ้ากระดาษให้อาจารย์เก่งแปะก็เป็นคนทำพิธีอย่างน้าชายคนเล็กของผมนะครับ สมัยก่อนบางทีอ่าทางทางที่ศาลนะครับอาจารย์เก่งแปะองค์ประทับอยู่นะครับ บางที อ่าน้าชายเดินเข้าไปอาจารย์เก่งแปะองค์อากงก็จะเรียกน้าชายมาช่วยออกหูก็จะกรีดลิ้นท่านนะครับ แล้วก็ให้ให้ขยี้แบบผ้ายันอะไรอย่างเงี้ยนะครับพ่นเลือดนะฮะแล้วบางทีพอออกออกทรงเสร็จแล้วก็จะให้ดื่มน้ำมนต์นะฮะก็คืออาจจะมีอ่างหวยเชียงเช่าหรืออะไรต่างๆเป็นเป็นอ่างหวยนะครับ แล้วก็อยู่ในอ่าในถ้วยน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ให้ดื่มนะฮะก็ตอนนี้ยังมีรอยรอยกรีดลิ้นอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณที่ต้องพ่นเลือดลงไปในถาดตาประทับขององค์อากงนะครับ แล้วก็ตาประทับนี้สมัยก่อนเป็นไม้นะครับ พอชำรุดก็มีหลายหลายสิบปีก่อนนะครับ อ่าคุณตากับเอียวเจกนะครับเราเจกเอียวเจกก็ไปช่วยจัดสร้างมาให้นะครับ เพราะว่าอาเจ๊จวงนะครับ ที่คุณแม่คุณพ่อก็รู้จักหรือว่าคุณน้านาจะอ่ารู้จักนะครับ ท่านก็มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมถวายนะครับ คุณตากับเอียวเจกก็ไปช่วยจัดสร้างมาแถวแถวอ่าแถวแถว พาดสายถนนพาดสายเยาวราชนะครับ ไปจัดสร้างมาเป็นทองเหลืองนะครับ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นลูกศิษย์สร้างเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเอ่อไม่ใช่ศาลสร้างได้ไหมหรือยังไง เพราะว่าเราจิตจิตศรัทธาใช่ไหมครับ เป็นผ้ายันอ่าที่เป็นตาประทับสมัยก่อนก็ชำรุดใช่ไหมครับ ลูกศิษย์ก็อ่าขอร่วมสร้างก็ให้อ่าคุณตาผมกับอาเอียวเจกไปช่วยจัดสร้างมาใช่ไหมครับอาเจ๊จวงก็มาถวายโดย ออกเงินค่าตาประทับใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเราจะบอกว่าอย่างนี้ก็คือเราลูกศิษย์นำมาถวายใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นของที่ศาลใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับผ้ายันนะฮะ ก็อากูศรีก็ช่วยงานอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคุณตา แล้วก็เพื่อนๆคุณตา หลายๆท่านเลยนะครับ ก็ช่วยงาน แล้วก็พอมีการประทับองค์อากงเสร็จแล้วก็บอกให้เออจัดสร้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผ้ายันเตรียมไว้อย่างผ้ายันผ้าที่ไม่มีไม่มีอักขระก็มีนะครับ แต่ว่าพอเรามา พิจารณาดูนะครับ จะมีตาประทับสามตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีคล้ายๆเป็นจุดๆๆนะฮะ เท่าที่ผมสันนิษฐานก็คือเลือดนะครับ เวลาอ่าอ่ากัวจีก็หมายถึงกรีดกรีดลิ้นแล้วก็พ่นเลือดลงไปใช่ไหมครับ แล้วประทับตาใช่ไหมครับ ออกหูและอธิษฐานจิตของท่านเทพเจ้ากวนอูผ่านทางร่างทรงก็คือจับเก่งแปดใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่กรอบบูชานะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ อ่า ประจำปีนะครับ อย่างอย่างที่คุณแม่สมัยก่อนจะทำแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ อย่างอย่างผมจะเห็นตั้งแต่เด็กๆนะครับ จะจะเหล่าเอี้ยเจียทีนะครับ ก็คือเหล่าเอี้ยขึ้นสวรรค์ก่อนใช่ไหมครับ แล้วเหล่าเอี้ยเลาะเลาะจากทีลงมาก็คือลงมาใช่ไหมครับ ก็จะมีการรับท่านเทพเจ้านะครับ ประมาณคิวสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พอเหล่าเอี้ยเลาะทีเสร็จแล้วเราก็เอาผ้ายานเอาหูต่างๆไปที่ศาลนะครับ ถ้ามีการประทับทรงก็จะให้ช่วยสแตมป์ให้นะครับ หรือว่าประทับตาลงไปบนผืนผ้ายันนะครับ แต่ว่า ถ้าถ้าไม่มีการลงพิธีก็อาจจะมีตาประทับอยู่นะฮะที่โต๊ะบนโต๊ะแดงนะครับ บางทีคุณตาอากูสีหรือเพื่อนๆคุณตาที่อยู่เราก็ให้ช่วยสแตมป์ให้นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการต่ออายุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับให้ท่านเทพเจ้าช่วยคุ้มครอง แล้วเราก็นำผ้ายันแต่ละประเภทกลับมาตั้งไว้บูชาเหมือนเดิมอะฮะ แต่ว่ายุคหลังๆก็อาจจะไม่ได้ยกไปนะครับ เราก็อธิษฐานขอพรแทนอะไรเงี้ย ใช่ไหมฮะ สมัยก่อนจะสแตมป์ก็จะยกไปที่ศาลให้สแตมป์ให้อย่างเงี้ยนะฮะก็เหมือนกับต่ออายุอย่างผ้ายันของคุณพ่อนะครับ เคยเปิดให้ เวลาไปสแตมป์นะฮะจะมีรอยสแตมป์ในแต่ละยุคแต่ละครั้งเยอะแยะเลยนะครับ เพราะเราก็เหมือนกับไปไปเหมือนกับไปต่ออายุนะครับ ให้ท่านช่วยประทับให้นะครับ แต่ว่าความขลังผมด้วยความศรัทธามีอยู่แล้วนะครับ เพราะผ้ายันเล็กๆของผมถ้ามีโอกาสไปเจอคุณตาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูสมัยก่อนท่านก็จะให้ผมเอาเอาผ้ายันมาเล็กๆที่เลี่ยมพลาสติกแล้วท่านก็จะเอาตาประทับของอากงประทับให้ใช่ไหมครับ ก็คุ้มครอง แต่ว่าหลังๆไม่ได้ประทับแต่ก็ยังพกหรือว่าอาราธนา ขอพรอยู่นะฮะให้อากงคุ้มครองนะครับแล้วก็ท่องคาถาตามที่ครอบครัวของผมนะฮะและผมก็ขออนุญาตนำมาเผยแพร่นะครับก็เป็นออนนี้ออนนี้ออนนี้กวยกงปอหอปอหอซุงเกียแบเซมเฮาก็คือชื่อผมนะฮะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยผมก็จะท่องประจำอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมก็เลยมาเขียนเป็นออนนี้ออนนี้ออนนี้กวยกงปอหอปอหอท่านลูกศิษย์ลูกหลานขอให้ช่วยคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรต่างๆตามที่ท่านอธิษฐานขอท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับเสร็จแล้วเราก็ คุ้มครองสบายใจหรือว่าโคโต้ฮูนะครับส่วนใหญ่ก็จะพกติดรถด้วยของคุณพ่อจะพกติดตัวไว้เลยนะฮะเวลาไปต่างต่างจังหวัดต่างประเทศก็จะพกติดตัวไว้ตลอดอะไรเงี้ยนะครับก็ เป็นความเชื่อความศรัทธานะครับซึ่ง มีมาของภูมิปัญญานะครับและที่ผมแบบว่าอยากจะทำผ้ายันย้อนยุคนะครับขึ้นมาเพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปเจอผ้ายันชัยสิงเอี่ยฮูมาใช่ไหมครับผมก็ถามพอผมรู้ประวัติผมขนลุกเลยผมบอกอุ้ยผมอยากสร้างก็เลยได้คุยกับอากูสี่กูสี่ก็บอกว่าโอเคเห็นว่าเป็นอาเฮานะแต่ว่าห้ามขายหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับผมก็บอกว่าเออได้ครับกูสี่ผมเพราะผมไม่ได้เจตนาจะขายอยู่แล้วผมก็ไว้แจกใช่ไหมครับแล้วก็กูสี่ท่านบอกเห็นเป็นผมนะครับท่านก็เลย เขียนต้นแบบให้ใช่ไหมครับผมก็ได้รับต้นแบบมาผมก็เลยมาจัดสร้างเป็นย้อนยุคนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้อ่าร่วมแจกให้กับท่านลูกศิษย์ท่านลูกหลานในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะฮะพอดี อาจจะถ้าท่านลูกศิษย์ท่านลูกลูกหลานบางทีมาขอผมก็บอกว่า รบกวนนิดนึงนะครับเพราะผมไม่สะดวกจัดส่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาเจอกันที่ศาลผมก็จะให้เบอร์คุณน้าชายนะครับแล้วก็ให้ท่านโทรประสานกับคุณน้าชายเพราะคุณบ้านบ้านคุณตาบ้านคุณน้าชายจะอยู่ไม่ไกลจากศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับแล้วถ้าคุณน้าชายว่างก็จะให้ท่านช่วย นำมามอบให้แต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็จะมี ท่านลูกศิษย์นะครับหรือว่าท่านลูกหลานบางทีก็มาที่กล่องข้อความมามาถามว่าเป็นเป็นยังไงยังไงแต่ผมก็บอกว่าเออขอมารับที่ศาลนะแล้วจะได้มากราบขอพรองค์อากงด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราก็ ได้รับพยานด้วยและอธิษฐานขอพรท่านด้วยนะครับให้ท่านช่วยคุ้มครองถ้าใช้สิ่งเงี้ยหัวเราจะใส่กรอบก็ได้นะครับแล้วก็จะเลี่ยมก็ได้นะครับเพราะน้าสาวผมก็เอาไปเลี่ยมนะครับ ใช้สิ่งเงี้ยหูนะครับแล้วตอนหลังก็นำโคโต้หูย้อนยุคไปเลี่ยมด้วยนะครับท่านก็ศรัทธาเนี่ยนะฮะเหมือนเหมือนผมผมก็จะใส่กรอบบูชาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าผมผมคิดนะฮะบางท่านอาจจะ คิดไม่เหมือนผมนะครับแต่ผมคิดว่าเออผมพอมีโอกาสแล้วผมได้ทราบว่านี่เป็นผ้ายันของศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับแต่เป็นยุคตั้งแต่หลายสิบปีแล้วตั้งแต่ที่มีการประทับทรงในยุคของอาจารย์เก่งแปะใช่ไหมครับแล้วเป็นผ้ายันที่ศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนมีประสบการณ์มากมายกว่าจะ มาขอผ้ายันหนึ่งผืนเอาเอาน้ำมันกี่หาบกี่หาบมาแลกเลยนะครับมาขอถวายนะครับไม่มีซื้อขายเหมือนกันนะครับแล้วเราก็คิดว่าโอ้เป็นจิตวิญญาณเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ส่งมอบให้ถ้าผมไม่ทำแล้วสุดท้ายรุ่นลูกๆรุ่นหลานๆรุ่นน้องๆผมมาเห็นก็ไม่ทราบว่าเป็นผ้ายันของใครของอากงท่านไหนเทพเจ้าท่านไหนใช่ไหมครับผมก็เลยสร้าง เพราะผมรู้ว่าอ่าอ่าผ้ายันนี้เป็นขององค์อากงใช่ไหมครับผมก็เลยขออนุญาตจะทำย้อนยุคเพราะผมสบายใจแล้วว่าผมเรียนตามตรงถ้าผมผมเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังเหมือนกับเป็นสมบัติที่บรรพบุรุษส่งต่อมาแล้วผมก็มีโอกาสได้รับช่วงต่อแล้วก็ขออนุญาตส่งมอบให้ลูกๆหลานๆได้สืบทอดกันต่อไปนะครับหรือว่าบางบ้านท่านลูกศิษย์ท่านอาจจะ อ่าท่านบรรพบุรุษของท่านอาจจะได้รับมาพอมาถึงในยุคหลานเหลนอาจจะไม่ทราบแล้วว่าเป็นผ้ายันของท่านเทพเจ้าพระองค์ใดใช่ไหมครับก็อาจจะบูชาอาจจะ อ่าไม่ถูกพระองค์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยถือโอกาสว่าถ้าผมมีโอกาสผมก็เลยจัดสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วอ่าถ้าท่านเห็นแบบย้อนยุคแล้วท่านมาดูที่บ้านท่านว่าเป็นแบบอ๋อยุคต้นเป็นลายเขียนท่านจะได้ทราบอ๋อนี่เป็นยุคต้นนะนี่เป็นย้อนยุคนะหรือแม้แต่ผ้ายันลุยไฟอ๋อนี่เป็นย้อนยุคนะฮะผมก็บอกอย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นย้อนยุคผมเป็นคนจัดสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ให้คุณน้าชายช่วยอธิษฐานจิตให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อ่ามันมีแบบต้นแบบที่เป็น ลุยไฟหรือว่าเป็นโคตู้ฮูที่ออกให้ก็จะมีทั้งสีชมพูด้วยนะครับมีทั้งสีเหลืองด้วยนะครับสีเหลืองมีสองขนาดอีกนะครับที่อากูสีลงอัคระนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับอย่างผืนใหญ่ที่คุณพ่อได้รับมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น กว้างเจ็ดสิบเซนนะครับยาวประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็ผืนเล็กที่ผมได้จากคุณตามาก็กว้างสิบเก้าเซนนะครับยาวประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบแปดที่ผมได้เรียนถามอากูสี่นะครับนะครับผมก็เลยขออนุญาตแต่ผมมาจัดสร้างแบบอ่าที่เป็นย้อนยุคจะเล็กหน่อยนะฮะผมก็จะใช้ตลับเมตรตลับเมตรที่มีภาษาจีนนะครับว่าเราก็มาวัดดูขนาดว่าตกภาษาจีนลงคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเอาขนาดเลยย่อส่วนลงมานะครับพยันอ่าโคโตฮูพยันลุยไฟย้อนยุคของผมก็จะเล็กกว่ารุ่น original นะครับหรือว่ารุ่นดั้งเดิมนะครับแต่ชัยสิงเอียฮูนี่ผมวัดเท่ากันนะฮะของรุ่นดั้งเดิมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามี น้อยมากนะครับก็อาจจะอย่างที่มีท่าน กัลยาณมิตรของผมหลายท่านบอกว่าเออไม่คุณทำไม่ลองบอกอะว่าผ้ายันบางอย่างเนี่ยเขามีไว้แจกกรรมการนะหรือเหมือนกับเหรียญใช่ไหมครับแจกท่านพ่อครัวท่านแม่ครัวท่านกรรมการใช่ไหมครับอาจจะมีน้อยใช่ไหมครับอาจจะไม่แพร่หลายอาจจะประชาชนอาจจะ มีโอกาสได้เห็นบ้างอาจจะยังไม่ได้เห็นบ้างผมก็เลยถือโอกาสนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับให้ท่านลูกศิษย์ท่านท่านลูกหลานนะครับและท่านกัลยาณมิตรได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ร่วมบูชาสืบทอดตำนานที่โด่งดังในอดีตร่วมกันนะครับเพราะว่าผมก็พอจะทันนะครับแล้วก็ได้วิ่งเล่นที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูมาก็ได้เห็นอ่าเรื่องต่างๆ